เปลาอะไรครับคุณน้องเนียไปต้องเห็ดตาตีๆไปดิเอาสิว่าเขาอยากนอดเนากรเซียฮะไม่กระเซีย ไปไปค่ะสวัสดีจ้าจำเา็นหนุมจริงจำเน็นจำเ็นสาวเมือนี้ฝนตกเน่ะจำเน็นบังเมาเมอนากรเสียไม่กรเสียไม่หกตัวเลยสาดตัวนั่น เมื่อยเมื่อยนั่งวนอ่านไม่กระเสียเรียนไม่อีกแล้วอ่าเมื่อเมื่อวานดีเถอะพี่น้องครับตอนนี้เวลาเสร็จแล้วนะครับผมอยู่ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับผมไปต่อกันที่อำเภอแก่งคลออำเภอแก่งคลอจังหวัดพิครับพี่น้องครับ ทาต่อุอาไ้แห้วครับผมบรรยากาศล้ลาเสรแล้วนะแยกย้ายกันเข้าเตียงเป็ของนทางงบรรยากาศครับบรรยากาศางเตแม่บอกว่าืบ้านทัจิ๊ให้ร้องเ่ยวันนี้้าตัวนี้พี่น้องัสดีครับรัโผลพี่น้องเตยลาแหละครับพี่น้องเนียบยต้องเห็ดตาตีๆไปด้เ็ทำไเอาสีวาเขาหยักมอนไปใส่รัาวโแล้ มือเลงพอกันพี cool. okay. ่น้องสซยาพุ่มเด้อพี่น้องเขาเรียอยู่รอได้สซยาพุ่มโอ้ยยาพุ่มมาคไอโก้เลยเนาะโอแม่เะยทอนย่าพุ่มโกไปเคระบไปเลยค่ะเวลาแล้วครับพี่น้องเียบรต้องเห็ดตาตีตีไปดิไ้ไหนเอาสิว่าเขาอยากนอนมนาเกียฮะไม่เสีย สวัสดีครับน้าแดงแดครับสวัส,สดีค่ะไปไปค่ะสวัสดีจ้าจะมาเน็ตหนุ่ถิงจะมาเน็ต สาวมั่งผมเขาด้วบเมื่อนี้ฝนตกแค่จะมาแน็บะม๊อกเอามื่อหนากระเสียฮะไม่กระเสียไม่หกตัวเดี๋ยวสารตัวนั่นเมื่อยเมื่อยในเมื่อหนาไม่กระเสียไม่กรเสียแรงไมมอีกแล้วอ้าเมื่อเมื่อวานดีแท้พี่น้องครับตอนนี้เรื่วลาเสร็จแล้วนะครับผมอยู่ที่ อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับผมไปต่อกันที่อำเภอแก่งคลออำเภอแก่งคลอจังหวัดเก่งคลอนงทานนะครับผมบกาเลลาเสร็จแล้วียกย้ายกันเข้าเลียงคลอหนึ่ทางตน หมดที่พย้ยามแน่